สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู Channel นะฮะวันนี้ ก็ นะครับมา ดูเนาะบรรยากาศกกอกนะครับ เพื่อนเรียกกับช่างตามเข้ามาแล้วนะฮะ แกก็เพิ่งมาถึงเนาะกินข้าวอยู่ นะฮะสี่ นะครับ เราก็จะไปดู หน้าร้าน นะครับผม ไปดูด้านหน้านะครับ ซึ่ง ไม่มีใคร <laughs> ผมต้องถ่ายนะสิ ผมยังไม่ได้มีคลิปเลยนะฮะ ว้าว ไปแล้วนะครับ ปืนอดัม อดัมอดัม FC อยากจะเห็นเนาะอดัม อะไรพี่แดงอดัม
อ๋อ มีหมาดำเดินตามใช่ไหมเดินนำหน้าใช่ไหม
ใช่
โอ้เป็นผู้นำ
ใช่
อ๋อ โอ้โหเป็นไง
<laughs>
อ่า ชีวิตนี้ต้องให้หมานำใช่ไหม
ใช่ ชีวิตนี้ต้องให้หมานะ เงียบเหงาเลยสิ
เงียบเหงา
พี่แดง มีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างวันนี้
รู้สึกเหรอ
ฮ่าฮ่า
เรื่องอะไรล่ะไม่บอกมาเป็นเรื่อง
เรื่อง
เรื่องแมง
ธุรกิจของพี่ด้วยกัน
ธุรกิจก็ไม่มีปัญหาก็อยู่อย่างนั้นน่ะ
อยู่ยังไง
ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยจนป่านนี้เดี๋ยวจะไปทำก่อน
อ๋อ
ถ้างั้นจะไม่ได้ทำเลย2 วันนะ
2 วัน ในใจลึกๆ พี่อยากให้มี
ลึกๆฮะ
ลูกค้าเข้ามาพักไหม
ก็อยากให้มี
เยอะๆไหม
นะโอ้โหเป็นไง เข้าสู่ช่องแดงชาแนลครับฟ้าขาประเด็นอีกนะ
<chuckles> นะเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ในความคิดของพี่อยากให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆหรือเปล่า
อะไร อยากให้มีแต่ถ้าไม่มีมันก็ต้องไปตามนั้นแหละนะตามความเป็นจริง
ก็เนาะ นะฮะ
อย่าไป ซีเรียสกับมันมากนะครับเราอยู่ของเราม่อๆแม่ๆอยู่อย่างนี้ก็ได้
รายได้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย <chuckles> รายได้เนี่ยไม่มีเลยนะฮะ
ไม่ต้องถามนะไม่ต้องถามเรื่องนั้น อืม อืม แล้วมีความคิดเห็นยังไงที่ยังอยู่ตรงนี้อยู่ยังอยู่อยู่ยังไม่ไปโน่น
ก็
อ๋อ
ยังอยู่ก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะ
อ๋อ อ๋อรอให้มันถึงจุดของมันก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
อ๋อ
แต่ว่าก็ต้องจะไปอยู่
อ๋อ เออ นึกว่ารอให้มีความ รู้สึก แบบ อยากจะไปมากที่สุดว่างั้นเถอะ
ผมก็อยากจะไปมากที่สุดแต่ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ เหรอ ตอนนี้ยังเนาะรอให้มันซาซาก่อนเนาะรอให้มัน สงบสงบสักหน่อยก่อน
อะไรสงบคือ
เอ้า ก็ที่นี่ไงให้มันสงบเงียบกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง
อ๋ออันนี้ยังไม่เงียบพอเหรอ
นะ ยัง
<chuckles>
มีประเด็นอยู่นะ
ประเด็นเรื่อง
เยอะแยะนะครับมาไล่
อ่าฮะ
ต้องให้แมงเล่าแล้วล่ะ
อ๋อผม ไม่มีอะไรนะครับมันก็
อ๋อใช่ไหมดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรเนาะก็พยายามเนาะพยายามทำไป
ทำ
สิ่งไหนที่มันดีก็ทำไปเนาะ
ครับ
อย่าลืมว่า สร้างตัวตนขึ้นมานี้ เปิดช่องมานี่คือสู้เพื่อแม่แล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> แต่แม่ก็โอเคนะ
อ่า
แม่ก็สู้เพื่อลูก
ใช่ครับผมต่างคนต่างสู้ด้วยกันนะ
อ๋อนะ เนาะ เออ เนาะ สู้เพื่อแม่
อ่าฮะ
ก็พยายามสู้ต่อไปนะแมงนะ
ครับ
ขอ เป็นกำลังใจให้แมงด้วยว่าสู้แล้วน่าจะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ต่อไปเนาะ ก็คืออย่า ไปทำอะไรให้มันผิดแปลกแตกต่างไปกว่านี้ พยายามเดิน ให้มันตรงๆ ไม่ใช่
<chuckles> อะไรเดินตรงๆฮะ
ไม่ใช่เดินแบบปูไง ปูนี่เดินตรงไหม
ปูมันก็เดินเฉียงๆ
เห็นไหมก็แบบนั้นนะเราต้องเดินในเส้นทางเดินตรงๆอย่าไปเดินเฉียงไปเฉียงมา
อ่า แล้วพี่ก็เหมือนกันนะขอให้ธุรกิจของพี่นะครับ
อ๋อมันไม่มีปัญหาถ้ามันไม่ดีก็เราก็จะปล่อยอยู่อย่างนี้แหละมันก็ไม่เป็นไรเราก็พออยู่ว่าอยู่อย่างนี้ไปนะ
ย้อนกลับมานะ FC
อยู่ไปก่อน มันไม่มีอะไรแล้วอย่าไปขยับตัวแรงช่วงนี้ ห้ามขยับตัวแรง การลงทุนเป็นการเสี่ยง
เสียง
นะ โอ้โห แล้วคิดว่าจะไปช่วงไหนเนี่ย
น่าจะ2-3 วันเนี่ยนะ
โอ้2-3 วันนี่เนาะ ภารกิจจบแล้วนะถ้าไป2 วันเราก็คงอยู่คนเดียวนะ พักผ่อน อยู่กับป้าซอ
อืม
ใช่ไหม ก็ทำคอนเทนต์กันอยู่แค่นั้นแหละ
อ่าฮะ
นะกินข้าว
ครับ
แล้วก็มาถ่ายต้นยาง โอเคนะก็โอเคนะ
อ่าฮะ
มันก็พอได้อยู่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็ ถ่ายไอ้ฝั่งนู้นมั่งฝั่งนี้มั่งเห็นไหมอยู่บ้านลุงมั่งอะไรบ้างนะ ดูแลตรงนี้อยู่นะเพราะมันไม่มีใครเห็นไหม
ไม่มีใครเงียบเลย
เราต้องดูอยู่เนี่ยมันเงียบเห็นไหมเราก็ต้องดูแต่ยิ่งเงียบเราก็ยิ่งดูอยู่ ไปไหนไม่ได้ ใช่ไหมฝั่งนี้น่าจะเป็นตาชาญน่าจะอยู่ข้างใน
ตาชาญเหรอไม่ได้ไปนู่นเหรอ
ไม่แน่ใจแต่ว่ายังมีคนอยู่ข้างในอ่ะแล้วจะใครอยู่ถ้าไม่ใช่ตาชาญญาติของเขา
เหรอ
ใช่ไหม ญาติของเขานะที่เขาอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
เขาจะไม่เอาคนในบ้านมาอยู่นะ
เหรอทำไมอ่ะ
เอ้าเขาจะมาทำไม เอามาให้เผา ใช่ไหม
อืม
ก็ให้ตาชาญอะไรก็อยู่ที่นี่ดีแล้วแกดูเราก็จะอยู่เป็นเพื่อนตาชาญนี่แหละ
ครับผม
เห็นไหม
ฮะก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะเยี่ยมมากนะครับ หาที่ไหนเปรียบเปรยได้นะฮะความเงียบมันเข้ามา
อ๋อนี่นะ เงียบไม่มีอีกแล้วที่ไหนที่จะสงบเท่ากับที่นี่
ใช่นะครับ นะฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีดราม่าด้วยใช่ไหมเพราะน้อยคน
ใช่ น้อยมากเลย
นะ
โอเคครับต้องขอขอบคุณพี่แดงเนาะนะครับ
อ๋อได้เลยได้เลยนะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อ
subscribe แมงครับภู Channel ครับและช่องซูเปอร์แม่
อ๋อ
Channel ครับผม
เขามีทั้งสองช่องนะเนี่ยเนาะ หรือว่าเขา ประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่ง